จ้ะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
เล่นได้เลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ่ะ ลืม
Every piece of time-worn clothing
ลืมกดเหลือ
has a story wrapped within.
มา
ยืนเฉยๆยังต่อยไม่โดนเลยอะไร
เขาเรียกว่ากะระยะมันคิดว่าพี่จะเดิน
We infuse heartfelt passion into the things we sew.
นี่ ไม่ต้องกาทำอะไรโอ๊ย
Adorn!
เกือบโดนหลอยอ่ะ
ตัดเลือดหน่อยได้ไหม
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ลงล่างลงล่างลงล่าง
แม่งตัดกันไร
เธอเคลียร์อีกเวฟนึงแล้วค่อยลงตามมา
ตัดกันไรเยื่อใยยิบหายเลย
No farewell will be said. Tonight is about reunions. Huh.
กำลังไป
นี่เม็ดมันลง
Gracefully, the goddess granted me my childhood wish for skillful hands.
สวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะคะ
Cross-stitching!
โอ้ตีมี่น่าเบื่อว่ะ
ถอยก่อน
ไม่เห็นคนเล่นนานแล้วเนี่ย
Every piece of time-worn clothing has a story wrapped within.
ระวังระวัง มวยอยู่เธออย่าแหลมนี่
เลนกลางระวังด้วย
ไม่โดน
กลับกลางแล้วมันตีมังกรอยู่เนี่ย
Golden threads! How precious!
โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเรา
ถอยก่อนถอยก่อน
โอ้โห
ถูกโจมตี
ถอยก่อนถอยไปเลยถอยเลยเรียบร้อย
Chimpanzini Bananini.
โอ้โห
An ally has been defeated. Into the things we sew.
นอนกอดกันเลยอะเกเวอร์
ผู้รักหม้อหุงข้าวเมื่อกี้ถ้าเธออยู่นะไอ้ป่าน
No farewell will be said. Tonight is about reunions.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แป๊บนึงอย่าเพิ่งดึง skill หลุดเมื่อกี้หกวิเลยอะ อืมโอ้ย skill มันลากแล้วมันไม่ตัดได้ไงวะเนี่ยหงุดหงิดอ่ะ
นี้ยังโอเค
The goddess of needlecraft.
ใช่แล้ว
She's dear and true and never aloof.
skill ลงถ้ามันไม่ตัดอะ
กำลังไป
Pins and
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะคะ
The goddess granted me my childhood wish for skillful hands.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
Piece of time-worn clothing has a story wrapped within.
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
มันบล็อกผมไปละ รั่วจัด
Your tower has been destroyed.
No farewell will be said. Tonight is about reunions.
ไม่อยากได้ซีพี่
มันไม่อยากได้เข้าใจแหละแต่มันจะหมดหลอดละ
An ally has been defeated.
ถึงชีพอีกต่างหากไม่คุ้มหรอกพี่แชมป์
An ally has been defeated. Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
Cross-stitching. Adorn.
buff แดงเรายังไม่เกิด buff แดงเรายังไม่เกิด
สองวิมาเลย
วางพุ่มไม้ด้วย
We infuse heartfelt passion into the things we sew.
เดี๋ยว
มีกี่ไหม
มีมีแช่ด้วย
รอลงสติ๊ก
skill ultimate พร้อมแล้ว
นี่ก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
Gracefully,
ระวัง Dark Slayer ให้ที
the goddess granted me my childhood wish for skillful hands.
Slayer has been defeated.
ทำได้ปะ
Has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Tonight,
You have defeated an enemy.
เข้าไปเลย
ลอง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 
Your team has destroyed a tower.
มีแช่แต่ว่าไม่มีอันติ
Adorn.
เซตตีด้วย
อะไรนะ
ไอ้เซตตี
อืมไม่ใช่จริง
เป็นแค่เป็นแค่เป็นแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงนะจริงนะจริงนะต้องยืมเมื่อหลังป้อมปะ
The goddess of needlecraft. She's dear and true and never.
หนูเลือดเต็มแล้วหนูอยากให้เลือดถึงเจ็ดอยู่
Huh.
เลย
Huh.
ขี่เลย
Cross-stitching.
อืมสุดยอดจริง
We infuse heartfelt passion into the
เยอะเยอะเยอะ
An ally has been defeated.
เออ
Dragon has been
โดนทุกดอก
Golden threads! How precious!
An ally has been defeated.
ไม่ทัน อยู่ตรงนั้นหนูแช่ถึง
เยอะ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 
Adorn.
ระวังระวังข้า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 งเราเรียก
ป้อม
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Music live.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แง่
Cross an enemy has been defeated.
เฮ้ยตีมันมันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
Double kill.
Grace, the goddess granted me my childhood wish for
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ป่าป่าต้องแรงกว่านี้เว้ยป่าต้องแรงกว่านี้เชื่อพี่
Nice assist. Ultimate.
รวมตัว
เข้ามาเข้ามา
I'll be back with more thread.
ตรงนั้น ไหม
Dark Slayer has been defeated. How precious!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ซึ่งเราเรียกมันจะยาก
The goddess of needlecraft. She's dear and true
อย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นโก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 
and never aloof.
ถอย
โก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 
Shut down.
Clipping curve!
โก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 แต่เราอยู่เยอะได้นะ
We infuse heartfelt passion into the things we see.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอามันจะเริ่ม มันคือชีพมันคือชีพ
ถอย
มันคือชีพมันคือชีพ
ถอย
โอ้ยไม่มีใครเอา
Cross stitching.
An ally has been defeated.
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
เราเหมือนคนที่เล่นคณะตลกแต่มากันคนละคณะ
Adore.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
สวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วพิมพ์พูดคุยกันได้นะทุกคน
เออ skill skill ตีด้วยไอเทมไอเทมตี
Tonight is about reunion.
ดี
จบได้แล้วมั้งนั้น
เอ้ย
โจมตี
เบื่อมันอะ
อี
Unravel.
เบื่อมันอะตีมี่อะเอามันไม่ลงเปลืองอันติ
Golden threads.
จะจบแล้วจะจบแล้วรอแป๊บนึงนะ
Cross stitching.
มันคืนชีพอะ
An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated. Double kill.
สวย
พี่คนจังหวัดไร
Enemy triple kill.
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
Kill.
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะขอโทษขอโทษติดเล่นไปหน่อยจัน ฮะจัน
Your team has destroyed a tower.
อังคารบุรี
นั่นแหละข้างๆอังคารบุรีอย่าเล่นมุกพุทธบุรีนะโกรธนะ
I can't wait to thread anew.
ไม่งั้นหมดดงเออ
รีบบกเขาไม่
เอาเหรอโทษที
บอ
แง่
บกอะไรวะ
เออ
The goddess of needlecraft.
ดงพีน
She's dear and true and never aloof.
ไปแดง
An ally has been defeated.
Pins and needles.
An enemy has been defeated.
ผักเหรอ
Double kill.
จะจ้าจะจ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว
พี่อันนี้ทำไม
เปลี่ยนของอยู่
แล้วแต่เอามันมา
เข้า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเลี้ยว
Enemy ultimate.
เฮ้ยมาเลี้ยวเด้อมาเลี้ยว
Adorn.
นาทีเดียว
ดึง ดึงตรงตรง
นาทีเดียว
ดึงตรงตรงไหนอะ
ดึงอะไรไม่มี
เอ้า นี่มันรอตายแล้วเนี่ยคีล่าเนี่ยเออ
เนี่ยมาเนี่ย
Down.
เฮ้ย
ลอยแค่ไม่รู้
เออ
We infuse
ไม่เราจะใจร้อนไงไม่
อะไรวะ
แค่ ดึง
ป้อมเลน Dark ของเรา
วันนี้ก็ขี่เรือเกินหน้าเกินตา
ตานี้มีโอกาสชนะแน่
ไปเลยไป
นี่
เลยตีไป
ชนะแน่พี่ชนะแน่พี่ชนะแน่อย่าไปรูดอย่างนั้น
Adorn.
โดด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 
Slayer has been slain.
หนึ่ง ตี
How precious!
Ultimate.
ชนะแน่ตานี้
Cross stitching.
ซีซั่นนี้พี่ต้องได้เม็ดม่วงเตี่ยวเท่านั้นนะพี่ถึงจะยอมแพ้
ได้แต่มันม่วงอ่ะ
ได้แต่ตาม่วงอะตอนนี้
พี่อยู่อันดับอะไร
หรือถ้ามันเหลืองที่หนูตรงนั้นที
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ
Pins and needles.
ว่ามันเท่าไหร่อะ
ดึงทำไมไม่ดึง ก็เตะเป็นอะไร ทำไม
เอาเดี๋ยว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 
อือ
แครี่เมด
ยาก
ปลา เดี๋ยวเวนตีมี่เอาหมด
Brace
เพื่อนมันได้นะ
the goddess
อีมันมาแล้วเนี่ย
skillful
มันมาแล้วเนี่ย
โดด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 
And needle.
ดึง
สวยแล้ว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 มันจะล้วงหนูจะล้วงหนู
เรียก Dark Slayer
เลือดยังเหลือเยอะอย่ากลัว
Shut down.
ไหนเพื่อนอยู่ไหน
Clipping curve.
มานี่
เออเออเออ
An enemy has been defeated.
เอาศพที่นี่บัง ต่อยเลยต่อยเลย ต่อยเลย
แม่งเกิดไปส่งรักคุณสิงห์ต่อยเก่ง
The goddess
Your team has destroyed a tower.
dear and true and never alone.
อืม อะไรยัง อะไรยังเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
มาดิต่อยได้ต่อย
โอ้ยเออ